อันนี้กำลังเปลี่ยนชุด อ้าว ป๊าด ทุกคนเอ้ย ยายเชอรี่เฮ็ดแล้ว เป็นสาวอิหยังนี่ สาวอิหยังนี่ยาย
งามอยู่บ่พี่น้อง แซ่บบ่แม่น
ฮะ ละแว เออ
พี่น้องมาเบิ่งใกล้ๆ นี่ ตุ้มหูเพิ่นคักคัก
ขออนุญาตเด้อแม่เฒ่าเด้อ
ขออนุญาต
สบายดีทุกคน สบายดีพี่น้อง FC ทุกคนทุกท่านเนาะทุกคนเนาะ ถือว่า
สวัสดีจ้า
มื้อนี้เป็น
สบายดีพี่น้อง
เป็น EP ที่ 3 เนาะทุกคน ที่ว่าเฮามาเที่ยวปากซอง
มื้อนี้เฮามาเที่ยวปากซองพี่น้อง มาเที่ยวตาดฟาน ตาดเยืองว่าตาดฟาน
น้ำตกตาด
ตาดเยือง โอ้
ตาดเยืองเนาะทุกคนเนาะ
พี่น้อง เฮาสิมาเว้าให้ฟัง เฮาอยู่ไกลซื่อๆ ได้พี่น้อง แต่ว่าเฮาบ่เคยมาจักเทื่อ กับไอ้คำไว้ครั้งแรกในชีวิตเนาะ
พอดี
เจ้าเคยมาบ่ไว้
บ่เคยมาจักเทื่อ พอดีถือโอกาสเนาะทุกคนเนาะ มาซื้ออันนี้ก็เลยว่าสิไปแวะ
มาซื้อของให้พ่อ แล้วก็เฮาก็ได้โอกาสมาแวะหลิ้นเลยเนาะพี่น้อง อู้ นี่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 
เบิ่งป้ายก่อนเนาะทุกคนเนาะ
คักแฮงเลย ข้อยอยากไปตั้งแต่โดนๆ แหละ ข้อยเห็นเขาถ่ายรูปงามงาม
เจ้าอยากนุ่งชุดอันนี้บ่
ข้อยอยากนุ่งชุดอันนี้ ถ้าเพิ่นมีชุดอันนี้ข้อยสิลองนุ่ง
อันนี้แม่นตาดเยืองเนาะทุกคนเนาะ คำไว้ก็บ่เคยมาจักเทื่อพี่น้องเอ้ย
บ่เคยมาจักเทื่อพี่น้อง เข้าไปนี่
เข้าไปใน
80 กิโลบ่
800 เมตร
800 เมตรเนาะ
ไปทุกคนไป เฮาจะ
พี่น้องทางไปเนาะ
ขี่รถไปนี่เนาะ 80 กิโล เออ 80 เมตร ไป
10 เมตรเนาะ บ้านหลัก 40
ทุกคน ตอนนี้เฮาก็มาฮอดอัน
แม่น ฮอดตาดเยืองแล้วเนาะพี่น้อง
ตาดเยืองเป็นที่เรียบร้อยแล้วทุกคน เดี๋ยวเฮาจะไปถ่ายบรรยากาศด้านในเด้อทุกคนเด้อ
เพิ่นมี พี่น้องสิมาบอกให้ฟัง ยายสิริเห็นไปนี่ เพิ่นมีชุดให้เช่าอีกได้อค่ะพี่น้อง
เจ้าสินุ่งบ่
ข้อยสินุ่ง
ไปทุกคนไปเบิ่งนำกันเนาะทุกคนเนาะ
แม่น มีชุดให้นุ่ง แสคำไว้นุ่งแน่ ฮอดแล้ว ฮอดแล้ว ฮอดแล้วพี่น้อง
เขาขายได้ บ่แม่นเขาให้นุ่ง
เพิ่นให้เช่า
นี่ทุกคน เฮาก็ได้มาฮอดตาดเยืองเนาะทุกคนเนาะ เพราะว่ามันก็เป็นแหล่งท่องเที่ยวแห่งหนึ่งนะทุกคน มีเสื้อผ้าหยังครบชุดทุกคนเลย ที่ว่าเพิ่นเปิดให้เช่าทุกคน แล้วก็มีประเภทพวกไม้แกะสลักเนาะทุกคนเนาะ แต่คราวโบราณ แต่คราวเก่าแก่พุ้นล่ะทุกคน ชุดก็มีแต่งามๆ เนาะทุกคนเนาะ มื้อนี้ยายสิริจะลองนุ่งชุดได้ทุกคน เพราะว่าอยากให้เพิ่นลองนุ่งชุดอันชาวเผ่าละแวเบิ่งเนาะทุกคนเนาะ เพราะว่าเผ่าละแว ชุดเผ่าละแว นี่แม่นอันรูปแกะสลักเนาะทุกคนเนาะ มันจะมีรูปพญานาคบ่ แล้วก็รูปช้างเนาะทุกคนเนาะ มีทุกๆ อย่างเนาะทุกคนเนาะ ประเภทสัตว์มีเบิดเนาะทุกคนเนาะ แล้วก็มีหลายอย่างเนาะทุกคน ประเภทเขาแกะสลักนั่นแหละ และนี่ก็แม่นร้านที่ยายสิริจะเช่าชุดเนาะเพิ่นว่าเนาะมาเบิ่งนำกันว่ายายสิริจะเอานุ่งสีใดทุกคนเลยเพราะว่า เราจะลองนุ่งเสื้อชุดชนเผ่าสาวละแวเนาะทุกคนเนาะ มาเบิ่งนำกันว่าจะคือหรือบ่คือเนาะทุกคน ที่คำว่าเอามาพากเอาก็เพราะว่ามีเพลงติดลิขสิทธิ์เด้อทุกคน นี่เจ้าของร้านเพิ่นก็ได้เอาเสื้อลงมาให้เบิ่งเนาะทุกคนเนาะ มาเบิ่งยายสิริจะเลือกสีใด เพิ่นมักสีเหลืองเลยทุกคน นี่เอาลงมาเลยทุกคน มาลุ้นกันว่ายายสิริจะนุ่งคือหรือบ่คือเด้อทุกคนเด้อ เดี๋ยวจักหน่อย เพิ่นจะลองนุ่งให้เบิ่งเนาะทุกคนเนาะเพิ่นก็ยังเลือกเบิ่งหลายสีมันมีหลายสีเลยทุกคนสุดชนเผ่าละแวทุกคนเลย ม่วนเนาะทุกคนไปหลิ้นตาดเยื้องเนาะทุกคนเนาะถือว่าเป็นแหล่งท่องเที่ยว แห่งหนึ่งเนาะทุกคนที่อุดมสมบูรณ์ไปด้วย ทรัพยากรธรรมชาติทุกคน แล้วก็มีชุดให้เช่าเนาะทุกคนเนาะ เราอยากซื้อเอาก็ได้เราอยากเช่าก็ได้เนาะทุกคน ตัวยายเสรี จับนี่แม่นราคา150,000กีบเนาะทุกคนเนาะ นี่ ถ้าว่าเราเช่าก็20,000กีบทุกคน แต่ว่าเราจะเช่าเอาเนาะทุกคนนะเราบ่ซื้อดอก เพราะว่าเราบ่แม่นชนเผ่าละแวเด้ทุกคน <laughs> เราจะซื้อเอาเราจะเช่าเอาเนาะทุกคน เดี๋ยว หากคือโตใหญ่แล้วเนาะทุกคน เดี๋ยวจะให้ยายสลีลองนุ่งลองเบิ่งเนาะทุกคนเด้อว่าจะคือหรือบ่คือเด้อ ในใจเพิ่นก็มักสีฟ้าแหน่มัก สีเหลืองแหน่เนาะทุกคนเนาะ เดี๋ยวมาลุ้นกันว่าจะคือหรือบ่คือเนาะทุกคนเนาะ รอท่าเบิ่ง อันนี้กำลังเปลี่ยนชุดเอา <laughs> แล้ว
เดี๋ยวเนี่ย
เอาส่งได้ซะ
สูงแกะออกเลยเปล่า
แม่นบ่แก่บ่
เออน่าหักเว้ย
<laughs>
อืม
เชียแต่เตี้ยโพดเนาะ
เออ
เอาใหญ่
นี่เนาะเป็นเหตุจังสิ
เขาเอิ้นชุดหยังนี่
เออ สุดอีจัง
สุดชนเผ่าเผ่าละแว
ฮะ
พอแล้วเว้ย
เผ่าละแวแม่น
ชนเผ่าละแว
เฮานุ่งนี่เฮาสิบ่แกะส่งออกแล้วนี่
ยายเป็นอันชนเผ่าละแวแล้วตอนนี้
งามเนาะพี่น้อง นุ่งเมื่อเลยได้บ่
ซื้อเลย
นุ่งมาเลยก็ได้150,000ได้แล้วบ่
จะเอาบ่นี่
เอาแม่ผู้ชายก็เป็นเสือ
โตเท่าไดเสื้อนี่ฮะ
เสือ180,000
โอ้ เฮาสิเงินเฮาสิถึงบ่180,000
ก็รู้ให้อยู่เอามาสอง
เดี๋ยว
<laughs> นี่เสื้อผู้ชายเนาะทุกคนเนาะ
ถึงบ่
แม่ลองสีกลม เอาไอ้ไว้แต่ว่าสีนี่คือบ่หรือสีกลม
สีนี่แหละ
แต่ว่าสีเหลืองแหละงามอยู่ไสแม่นเฮ็ดเจ้าขาว
สีนี่ เนาะ เฮาก็สิแกะส่งออกเลยบัดนี้
ไป
เนาะแกส่งออกปตี้เลย
ผู้ชาย
นี่ไอ้คำใบเพิ่นก็สิเปลี่ยนชุดใหม่เนาะ
เดี๋ยวเราก็สิลองคือกันเลยทุกคนสุดอีหยังนี่เผาอีหยังนี่ลืมเลย
พอคือการพอละแวะ
เผาละแวะเนาะ
พอเราแว่เนาะ
เป็นบาวละแวะก่อนจักบาท
คักเนาะ
ขออนุญาตเปลี่ยนก่อนทุกคน ตอนนี้มันเซาคนได้นี่
20,000เนาะ
20,000
บ่เคยมาจักเทื่อได้นี่เอื้อย
ตายบอก
แม่นครั้งแรกนี่
นี่เราจะก็ไปทายหนูก็ไปเถาอ่อนพอดี
โอ้ รอบ่ เป็นบาวละแวะขึ้นมาทันทีละแวะบ่
รอ ละแว่ละแว่
พอแสดงว่าแม่
เฮาบ่เคยมาจักเทื่อเนาะ
ที่จริงแล้วหันให้ยายสิรินุ่ง ให้เพิ่นนุ่งคนเดียวก็ได้เนาะทุกคนเนาะเพราะว่าเฮาก็สิมาถ่ายรูปให้เพิ่นละๆนะ เฮาบ่ถ่ายก็ได้ดอกเฮานะ
รอเด้อค่ะ
ไปยาย คำว่าบ่นุ่งดอกเนาะลองอีซื่อเนาะคันว่า นั่นแหละแล้วเฮาจะมาซื้อใหม่โอ้เสือ เขานุ่งผ่อนศิลปะนี่
เสือเด้อ อ๋อเจ้าเคยนุ่งขอนศิลปะบ่นี่ เจ้าคือบ่นุ่งบ่
บ่มันเป็นสไตล์เฮา
พุ่นน่ะ ให้ข้อยนุ่งคนเดียว
นี่ ให้ยายสิรินุ่งคนเดียวพอเลย
โว้ยโซขี้โพอยู่
ไปทุกคนไปถ่ายรูปกันไปทุกคนเด้อยายสิริเห็นแล้ว เป็นสาวอิหยังนี่
จังได๋นี่
สาวอิหยังนี่ยาย
งามอยู่บ่พี่น้อง
สาวละแวะ
ซาลาเว
ไป
หาสนเผา นั่นแม่เฒ่าอะนะ
สาวละแวะตัวปลอม ไปอยู่ก็ไม่เท่าบ่
น่ารักดีเนาะ
ไปยัง
เอาให้แล้วย่างก็ นุ่งกับนุ่งสีเหลืองเนาะเอ้ยนี่แม่เฒ่าอัน
เออ
นี่แหละในหูปเนาะเห็นเพิ่นอยู่ในหูป
แม่นบ่
แม่น
เอาเราบ่ ไปนั่งนำเรา
เป็นสาวละแวคือกันกับเพิ่นเนาะ
สบายดีสบายดี
สบายดี
เออขอถ่ายรูปหน่อยเด้อ
คือกันอยู่บ่พี่น้อง
เออ
นายยังคือกันอยู่บ่
ถ้าไม่เฒ่าแล้วสิงามกว่าเจ้าได้
งามเนาะแม่เฒ่า
จับหูเรา
งามแล้ว ไป
ผู้นี่ใส่แต่ยังหน่อยผมบ่นี่
ใจน้อย ใจน้อย
แม่นรูปแม่เฒ่าสองคนบ่นี่
แม่น
ผู้แม่เฒ่าอยู่ทางเขาแม่นบ่
นี่ เออ
เออ อันนี้แม่นตอนเป็นสาวบ่นี่
บ่แม่นอันนี้
บ่แม่นเล่า
ลูกหลานไม่ช้อน ลูกหลาน
เออ
คือลูกหลานคอย ไว้อยู่
แม่คนอยู่บ้านนี้บ่
บ่อยู่แข้งอัตตปือเมืองพะวง
อยู่อัตตปือ
เออ
แล้วเพิ่นพามาอยู่นี่แม่นบ่
คนหัวหน้าบอกมาอยู่
คักพี่น้องใส่คอเพิ่น
หาจับของเพิ่นนะ
ยายสิริก็อยากได้คือกัน คือแม่เฒ่าเนาะ
เผาอิหยังนี่กะ
เผาแล้วแว่บ่แม่
ฮะ
ละแว่ละแว่
ละแว่เออ
พี่น้องมาเบิ่งไกลๆนี่ตุ้มหูเพิ่นคักคัก
ขออนุญาตเด้อแม่เฒ่าเด้อ
ขออนุญาตเด้อแม่เฒ่าเด้อ
เออ
ตุ้มหูเพิ่นเนาะแต่ใหญ่มากแล้วมันก็สิยานออกยานออกแม่นบ่
เออขยายออก
แต่ว่าเฮา
หักเนาะ
แนะ
บ่ได้ใส่อันนี้เนาะ
นำแต่ก่อนเนี่ย
ข้อก็ใส่บ่แม่
ฮะ อันนี้มักปัด
บ่ตัวยาวๆน่ะบ่ได้ใส่เนาะ
บ่มี
แม่เว้าภาษาลาวเสียงเนาะ
บ่มีดอกอัน ถือ
กะเหรี่ยงคอยาวหั่นเนาะแบบคือต่าง
บ่เห็นคอย อยู่บ้านเฮา
ไปยายเอาเงินให้แม่เฒ่าแหน่
อยู่อันนั้น
เอาติป
ตาหักเนาะ
ให้ติปแม่เฒ่าแหน่ 10,000
ให้ติปแม่เฒ่า
อยู่บ้านใดลูก
ลูกบ่
เออ
อยู่ปากเซ่
เออ
ให้ อยู่กะตาบ่
โดย
เออ
ชื่อหยังลูก
ซื้อบ่
เออ
เซรี่
สุขสมบัติ
แม่น แม่เฒ่าแล้วหน้าหักเด้อพี่น้อง
ลุงอันนี้เด้
ซื้อไว้
ชื่อไว้
ซื้อคำไว้แม่น
เออคำไว้
ไป
เป็นตาหักเนาะแม่เฒ่าสองคนนี่
ขอบใจลูก
ขอบใจเด้อไป
โดย
ไปก่อนเด้อแม่ใหญ่
ไปเลาะเบิ่งก่อน
โชคดีโดย
พี่ย่างเบิ่งนี่แม่นเฮือนบ่นี่
ขายกาแฟ
เออกาแฟ
ได้ไป
เฮากินแล้วกาแฟนะ
เขากินแล้ว
โอ้บรรยากาศอยู่หลุม เฮาจะถ่ายบรรยากาศยาวๆเลยเด้อทุกคนเด้อ
พี่น้องว่าจังไดนี่พี่น้องยายเชอรี่หนุ่มแบบนี้นะฮักดีอยู่บ่
<laughs> คือแล้วไป
คือบ่
ซื้อเอาเลยบ่จ้ะ
ซื้อเอาเลยเป็นยังนี่
สไลด์ก็
คือเนาะ จักเท่าใดแสนปลายเพิ่นน่ะหันเดเพิ่นก็ยังหนุ่มคือกัน
โอ้เสือคู
ต่างอยู่ใดนี่
ไปย่างฝนตกแหละ
ยายเชอรี่บ่อยากแต่งซื่อๆเนาะ
<laughs>
ย่านคำไว้หึง
ป้าด่านลมทุกคนเลยสุดยอดเลย
สุดยอดเนาะ
เบื้องนี้จะแม่น อาหารนะทุกคนเด้อ ส่วนหลายก็มีแต่ต่างประเทศเนาะ
แม่น
ไปย่าง
FC ท่านใดอยากมายายเชอรี่สิพามากับเบาคำไว้เด้อพี่น้อง
ตกลงว่าฟดน้ำบ่หรือว่าน้ำพ่นนี่
แบบมันเป็นอ้ายเด้
ไปถ่ายรูปอยู่หลุมเนาะทุกคน
จะน้อยสิมาขอถ่ายรูปนำแม่ใหญ่เนาะ บรรยากาศพี่น้อง
คนก็หลายอยู่ได้เนาะ
เขาบ่อยากเมื่อได้จบ
ว้าทุกคนเลย
ธรรมศาสตร์ดีเนาะ
สวยจังเลย ไป มาจะถ่ายพี่น้องเบิ่งยาวๆเลยเด้อทุกคนเด้อ
นุ่งสุดตัวนี้คือขาวเนาะ คิดว่าเพิ่นขายเด้อค่ะพี่น้องคิดว่าเราสิบ่ได้นุ่งเนาะคือว่าเพิ่นขายโอ้ขายบ่ได้นุ่งดอกเออ
ทุกคนเฮาได้เมียอันได้เมียหยังก็
ได้เมียใหม่
เมียหยัง ชนเผ่าหยัง
เมียละแว
ชนเผ่าละแวนะทุกคนเฮาได้
แม่น
เมียใหม่แล้ว
เออ
ว่าบรรยากาศอยู่ลุ่มคักอีหลีทุกคนนะ
คักแฮงเนาะ
เขามาจะถ่ายบรรยากาศยาวๆให้พี่น้องเบิ่งเนาะพี่น้องเนาะสำหรับท่านใดที่ว่า
ย่างไปก่อน
อยากมา ท่องเที่ยวเนาะพี่น้องเนาะก็มาได้เนาะที่ปากซองเมืองปากซอง
แม่น
ปากซองแดนหนาวเนาะทุกคนเนาะ
FC ทางใดก็มาอยากมาก็มาได้เด้อพี่น้องยายเชอรี่กับบ่าวคองไวสิพามาเที่ยวเอง
หนาวๆตอนนี้
อ้ายจะย่างไปใกล้ๆแล้วก็สิย่างเออนะฮะได้ผู้สาวใหม่เนาะ
ได้เมียใหม่
สาวละแว
มาทางนี้ก่อนบ่
เออทางนี้เนาะลองย่างทางนี้
ผู้นาผาเลยค่ะ
ไปไกลๆเลย
โอ้สุดยอดเลยทุกคนเลย เป็นนาเฮวนี่ทุกคน นี่ เดี๋ยวจะลงเราจะไปทางข้างเนาะเราจะไปเบิ่งวิวบนเฮวตัวนี้เนาะเพราะว่าตัวนี้มันเป็นเฮวทุกคน ขนาดฟ้าฝนตกเนาะนักท่องเที่ยวก็ยังมาประจำเลยเนาะบ่ไปใกล้ดอกยาย
ไปไกล
อยู่เย็นอยู่นี่แหละเดี๋ยวถ่ายรูปให้ยายก่อนแป๊บนึงทุกคน โอ้บรรยากาศสุดยอดเลย
น้ำใสใสพี่น้อง ม่วน
ทุกคนเดี๋ยวเราจะพายายสิริย่างไปเบื้องนั้นเนาะทุกคนเพราะว่ามันเป็นเหวอยู่นี่
ยัง เป็นเพลวะ
เหว ที่เห็นในคลิปคำชี้ตอนนั้นนะเด็ก
แม่
มาตอน มันเป็นเหวทุกคนอยู่ลูก
บ่แม่นไอ้คนที่ตาทางเลยไอ้
อันนี้แหละ
แม่นบอก
ไปเบิ่งด้านเบื้องนั้นเนาะ
มันตัดปลาสลิดบ่แม่นแม่ทางลุง
สาวแล้วแม่พาเลาะมื้อนี้
เราเวทาโล ระวังมือนะ
ระวังมืนเด้อ
ทางคนนี้แบบเนาะ ยายเชอรี่บ่อยากแต่งซื่อๆย่านให้เข้าไปเพิ่นหึง
โอ้บ่มีดอก
แม่นบ่
หึงอีสัง
บ่อยากแต่งซื่อนะแต่
สาวแล้วแม่เตี้ย
ประมวลเด้ ว้ายบรรยากาศด้านลุ่มคือสิม่วนเนาะ
มาพี่ก่อน
น้ำตก เออ น้ำตก ค่ะ
ระวังตกเด้อ
ทางแคพี่น้อง
ห้ามตกตาดเนื้อ
แม่ตัดเยื่อ หูหักเว้ย
อ๋อสูงสูงเลยทุกคน
เดี๋ยวคนมาก
ไปลงไปหลุมปะ
ไป
ไปทุกคนทางจะพาสาวละแว่ลงไปถ่ายรูปอยู่หลุมพู
มันจะมาสั้นแต่ไปไว้
ฮะ
นี่ทางล่องพี่น้อง ผักดี
ไปลงระวังมือนะ
จานโต๊ะ
โย่สั้นเป็นสั้นด้วย มือพร้อมแล้วนี่ทุกคน
มือหอบเนาะ บรรยากาศ
โอ้เราจะไปยังไงนี่
เข้าก็รอดไป เพิ่นอนุรักษ์ไว้เบิดเนาะคือใหม่เนี่ยนี่เพิ่นก็บ่ได้ตัดเนาะพี่น้องถึงมันสิแคบเฮาก็รอดเอ้าเพิ่นบ่ได้ตัดเด้นี่
ไป
รอดจังซี่เนาะ
อึ๊บ ไปเลยทุกคน ถือว่าใกล้เติบเลยทุกคน
ศักดิ์สิทธิ์แน่นี่
ฮะ
ต้นไม้ศักดิ์สิทธิ์ได้นี่ เนาะ งามหลายพี่น้อง
ยืนหนึ่งก่อน ลงมาเช้าละแว่ละแว่บ่
แม่ เช้าแล้วแม่
คือน้ำลายก็เจ็บเจ็บคอพี่น้องเอ้ย
ว่าจะเศร้าเจ็บหรือเปล่าเพราะว่าอันนั้น จะพาเขามาลินนี่
ไปทุกคนเฮาสิพาไปเบิ่งด่านลมเนาะเพราะว่าเฮามาฮอดครึ่งทางแล้วได้นี่
แมน
ไปยายลงไป
ไป
จับดีได้ระวังมือนะ สูงเนาะทุกคนเนาะ ว้าวพี่น้องเอ้ย สิบ่เปียกว่าลงไป
ลงไปอย่างเดียวลงเลยนะ
สุดยอดเลยพี่น้อง
ใช่ล่ะมันขับมาก สุดยอดเลยพี่น้อง ขับ นี่บรรยากาศ ผักไร้ผักไร้พี่น้อง
โอ้สุดยอดเลยทุกคน บรรยากาศโคตรดีเลย เดี๋ยวจะถ่ายรูปให้ยายเชอรี่ก่อน
แค่มองได้หาอะไรมอง มองกับหัน ผู้ใดอยากมาก็มาได้เด้อพี่น้อง ย่ามมันแดดก็เขาลงไปทางเนาะ ย่ามมันแดดออก
เขาลงไปผม เปียกไหมลงมาเถอะเนาะ
ลงไปเปียกเลย อะไรน่ะ พี่น้องตอนนี้เฮาก็สิได้ไกล
ก็สิประมาณนี้แหละทุกคนมาลินเนาะทุกคนเนาะ จนเมื่อยยางขึ้นมาก็ใกล้เติบเลยทุกคนเลย
แม่นมื้อนี้อู้
แต่ว่ามื้อนี้พายายเชอรี่มา
สดชื่น
สู่บรรยากาศธรรมชาติเนาะทุกคนเนาะจะได้กับฝากเป็นกำลังใจนะทุกคนเนาะสำหรับ
แม่น
EP นี้ก็สิได้จบเพียงเท่านี้นะทุกคน
สิได้จบเพียงเท่านี้ได้พี่น้องนี้เนาะ
เราจะได้ย่างขึ้นไปก่อนเนาะพอกัน EP หน้าแล้วทุกคนจะได้กับฝากเป็นกำลังใจให้ยายเชอรี่กับบ่าวคำไว้นี่ด้วยทุกคน
แม่น แม่น
ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามนั่นแหละเนาะทุกคนเนาะ
ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามไปเบิ่งไปส้มแบบสุดยายเชอรี่ มิ่นเขามาเด้อพี่น้องว่าน่าฮักอยู่บ่
คืออยู่บ่เนาะทุกคนเนาะ
คืออยู่บ่ว่ายายเชอรี่นุ่งสุดแบบนี้เนาะ
ทำไมก็ ซบอันแก้มไข่อยู่ทุกคนเลยบ่ม่วนเนาะ เจ็บเจ็บเจ็บปากทุกคนเลยเว้าแห้งก็บ่ได้
แม่น
เอาเนาะทุกคนเนาะพอกันในคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้บ๊ายบายเด้อทุกคนเด้อ
บ๊ายบา
ว่าสิมาหาคำแซงคำแซงก็จะไปอยู่ไสเนาะทุกคนเนาะ
ย เฮาก็เลยมาสองคนมื้อนี้เนาะ
บ๊ายบาย
บายพี่น้อง